อุ้ย โอ้ยยิงไม่ออกว่ะ ปึ๊บโดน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  โดนโดนโดนโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โหครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนานานักยิงปลาทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับเอาปืนไป ซ่อมนะครับผม เอาปืนกระบอกไหนวะกระบอกใหม่อะทุกคน แล้ววันนี้ผมเอากระบอกเก่ามานะครับ กระบอกตัวนี้ปืนกระบอกตัวนี้ไม่เคยเอาออกคลิปเลยนะครับผม เดี๋ยว กระบอกนี้กระบอกเก่ามากมากนะครับซื้อมานานละ แต่ไม่ได้ออกมายิงนะครับมันพังนะครับ ก็เลยซ่อมเมื่อคืนนะครับผม ก็เลยซ่อมเมื่อคืนนะครับก็เลยได้เนี่ยกระบอกนี้นะครับไม่มี roller นะครับทุกคน เป็นกระบอกที่ เบามากๆนะครับเป็นกระบอกราคาถูกด้วยนะครับผมแล้วก็ สายนะครับสายอันนี้สายไม่ใช่ตัวของมันนะสายของมันนะผมไม่มีนะครับผมก็เลยเอาสาย กระบอกยาวอ่ะเอามาใช้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ กระบอกตัวนี้มันจะ ลั่นง่ายนิดนึงนะครับพอดีว่า อันนี้ไกมันนิ่มนะครับมันจะยิงง่ายง่ายกว่านะครับ แต่นิดเดียวคือไปอ่ะทุกคน แต่ยิงนิดเดียวคือไปนะครับตอนนี้เวลาอยู่ประมาณ 6:52 นะครับ บรรยากาศดีๆเลยบรรยากาศ เย็นสบายฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ โอ้โหดู ถุงมือก็ ยังไม่ได้ใช้กรอบหมดละ ขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บนึง โอเคไหมโอเค มาลุ้นกันครับช่วงเช้ามีตัวหรือเปล่ามีแต้มหรือเปล่าวันนี้ ไป ลุ้นกันเลย มีตัวครับ ไม่รู้ว่าจะยิงแม่นป่ะนะกระบอกนี้ ยิงไม่ค่อยแม่นนะครับกระบอกนี้ผม ไม่รู้เป็นไร เมื่อกี้นี้เห็นตัว หายไปไหนวะ เดินดูก่อนนะครับผม นี่ ตัวเล็กก็ ตัวเล็กเกิน เดินต่อครับ บางทีเห็นปลาช่อน เห็นนิลใหญ่อะไรเงี้ยโอ้น้ำใสมากๆครับ ยังไม่มีคนกวนเลย นี่ โอ้โห คือเบาจัดๆอะ ความแรงอะเบา อะไรวะ มาทุกคนในเมื่อปืนไม่แรงนะครับ ผมจำเป็นต้องที่จะใส่2เส้นนะครับสีเหลืองกับสีแดงเอ้ยสีเหลืองกับสีดำ นะครับผม ต้องใส่ยาง2เส้นเท่านั้นนะครับ ลูกปลาครับ เดี๋ยวมันต้องมีชะโดขึ้นมากัดแหละ แต่ว่าเราจะเดินดูปลานิลก่อน เฮ้ย นู่นนะเห็นไหมนะ ขึ้นนะ นู่นขึ้นอีกรอบอุ้ย ไม่เอาดิฟ้า ขึ้นทั้ง2รอบแล้ว เราจะไปเดินดู ปลานิลปลาช่อนก่อนนะครับ มา เรามาลองดูแถวๆนี้กันดูครับ จะมีตัวหรือเปล่า น่าจะมีนะ ช่วงเช้าผมว่าปลาชะโดช่อน อยู่แถวนี้น่าจะเยอะ โอ้โหดูดิ มันกัดปลาสร้อยครับ เดี๋ยวขออนุญาตปีนต้นไม้ต้นนี้แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนไป มา ตอนนี้ก็นั่งต้นไม้แล้วทุกคน น้ำใสเอาเรื่องครับแต่จะมีปลาชะโดขึ้นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ บางทีมันขึ้นอยู่ตรงนี้ บางทีก็ยังไม่ชินกับปืนกระบอกนี้นะครับ ใช่หรือเปล่าวะ ปลาสร้อยครับเต็มเลยนี่ โดนไหมไม่โดน โอ้โหเป็นเงาตะคุ่มอยู่ใต้น้ำเลยครับ ไม่โดนน่าจะเป็นปลานิลครับ ไม่ใช่ปลาชะโด โคตรพลาดเลย เงาตะคุ่มตะคุ่มตัวใหญ่อยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวขอ อนุญาต เก็บลูกดอกแล้วก็ขึ้นสายใหม่แป๊บนึงนะครับ ไป ดูครับดินเป็นฝุ่นเลยครับ ปลาใหญ่น่าจะไล่ครับ แต่ผมไม่เห็นวี่แววของปลาใหญ่เลย มีแต่ปลาสร้อยอะเดี๋ยวผมจะ เอานี่เจอแล้วเจอแล้ว ไม่รู้ว่าจะโดนไหม ไม่โดนฮะ โอ้โห ไม่โดนอีกแล้ว เนี่ยมันติดสายเอ้ยมันติดไอ้ใบไม้ตรงนี้ทุกคนมันเล็งยากนะ อยู่ใต้น้ำเลยโอ้ รอบสองแล้วครับน่าจะเป็นปลาชะโดหรือช่อนนะไม่มั่นใจนะ เป็นเงาเงานะครับอยู่ข้างล่าง ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า มันไล่กัดปลานิลเล็กอยู่ เอ้าแล้วติดอะไรเนี่ยโอ้ ดินฟุ้งเลย เช็ดแว่นตาแป๊บ โหเอาแว่นตาออกแล้วไม่เห็นอะไรเลยครับ มืดทุกอย่าง โอเค นั่งนานละ ยิงสองที ก็ไม่โดน โอ้โห โหนไปขึ้นไกลมากเลย ใครไปยิงได้ปะ อุ้ย โอ้ยยิงไม่ออกว่ะ ปึ๊บโดนไม่ออกว่ะ ปึ๊บโดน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  โดนโดนโดนโอ้โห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  โอ้โหครับ มาเลยจ้ะเอ้าหลุดเหรอเฮ้ย ขาด เอ้าหลุด เฮ้ย โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ หลุดครับ โดนตรงไหนวะ โอ้โหตัวใหญ่จริงนะทุกคน เฮ้ย ไม่ทะลุครับ ชะโดครับชะโดชะโด ม้วนน้ำเลยครับเมื่อกี้ ตัวโคตรใหญ่ มันกัดอะไรไม่รู้ครับ แบบม้วนแบบใหญ่มากครับเมื่อกี้ ผมรีบวิ่งมาเลยอะ โดนไหม โดนไหม ไม่โดนโอ้โหตัวโคตรใจอะ ปืนมันไม่แรงครับทุกคน ปืนลูกตกครับ โคตรเบื่อเลย แบบ คือใหญ่จริงๆอะ3 โลน่าจะมีอะทุกคน โอ้โห อยู่ไกลว่ะ ก็ โอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็พอกันเพียงเท่านี้แหละ ลมเริ่มมาแล้วครับ ปืนก็ไม่แรงนะครับผม ก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็พอกันเพียงเท่านี้แหละผมเหนื่อยละ แห้วนะครับตัวแรกชาโด2 โลนิดๆประมาณนี้ ไม่รู้กี่โลแหละแต่ มันกระชากไปทีนี่ ไม่ต้องพูดถึงฮะทุกคน เกือบไปละเกือบไปละ นะครับผม ไม่ใช่เกือบอะไรเกือบนิ้วขาดครับ กระชากไปทีเดียวโอ้โหไม่ไหวครับผม ยอมแพ้ครับวันนี้ ยิงปลาช่อนไป 2-3 ทีก็ ไม่โดนนะครับก็โอเคครับทุกคน เจอกันใน คลิปหน้าเลยนะครับว่า มันจะได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็ไม่ได้เลยสักตัวแห้วไป ตัวหนึ่ง นะครับ ก็ยิงไม่โดนเยอะนะครับ ลูกตกเร็วมากเจอกันครับในคลิปหน้าไป